ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ เจอกันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆสำหรับผู้ที่มีปัญหาเนาะความทุกข์ใจความไม่สบายใจนะคะ ในความสัมพันธ์ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแนวทางที่ไพ่แนะนำ นะนำไปสู่ความสุขนะคะ แล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นเนาะเดี๋ยวให้ไพ่แนะนำนะคะ ก่อนอื่นก็มาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อนค่ะ ก็เช่นเดิมนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ก็นำคำทำนายดีๆ ไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ และสำหรับผู้ที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากช่วยกดติดตามสนับสนุนช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เปิดการมองเห็น ให้กับแหม่มด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดู พลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอ คลิปนี้กันก่อน <coughs> พลังงานของเพื่อนๆตอนแรกมาเป็น7ถ้วยนะคะ7ถ้วย แล้วก็10ถ้วย ควีนถือถ้วยถ้วยเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็6ไม้เท้า คิงถือดาบเป็นใบสุดท้าย <coughs> ต้องบอกอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนๆน่ะมีความสัมพันธ์ ถ้าเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ บางพลังงานหรือหลายพลังงานเลยแหละ เพื่อนๆมีครอบครัวแล้วหรือมีคู่มีแฟนที่คบหากันอยู่ อาจจะถึงขั้นแต่งงานมีบุตรมีลูกแล้ว กับอีกกรณีหนึ่งคือวางแผน เคยมีการวางแผนเรื่องการมั่นหมายแต่งงานอะไรอย่างนี้นะคะไว้ แต่ว่า มันมีเรื่องของบางอย่างเกิดขึ้นนะตัวเลือกทางเลือก นะทำให้เราคิดวิตกกังวล หรือว่าถ้าเกิดว่าอ่านเป็นพลังงานของเพื่อนๆที่ เคยอยู่ในความสัมพันธ์กัน แต่ว่า มีปัญหานะคะไม่ว่าจะคบกันแค่เป็นแฟนหรือว่าเป็นคู่รักคนรักแต่งงานกันแล้วอะไรก็แล้วแต่แต่มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมามันมีตัวเลือกทางเลือก อะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตเนาะมันทำให้เราเกิดความวิตกคิดมากเครียดกังวล และด้วยความที่ว่า ในเบื้องต้นนะคะเหมือนกับต่างคนต่างเงียบไม่มีการสื่อสารกันนะคะอีก ไม่ว่าฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาอะค่ะอาจจะไปมุ่งเน้น เรื่องอื่น ขออภัยนะคะเพื่อนๆอาจจะไปมุ่งเน้นเรื่องอื่นนะเรื่องของการงานหรืออะไรมากไป จนทำให้ตรงนี้มีปัญหาหรือมีรอยร้าวเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่แต่มันมีเรื่องของความห่างไกลหรือว่าเรื่องของงานหรือว่าตัวเลือกทางเลือกอันนี้ อยู่ในขั้นของการต้องพิจารณาไต่ตองให้ดีนะคะธาตุน้ำค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะกรกฎพิจิกมีนแล้วก็มีธาตุไฟขึ้นมาด้วยนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะธาตุลมก็มีนะคิงถือดาบนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะอันนี้นะคะก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆยังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่แต่มันมีปัญหาเรียกว่าอาจจะมีไม่ลงรอยหรือมี เรื่องอะไรบางอย่างมาสะกิด นะคะทำให้ใจเราอะ เกิดหวั่นไหวหรืออะไรอย่างนี้นะเกิดความทุกข์ความไม่สบายใจอะไรขึ้นอะ ก็ต้องบอกต้องมีการสื่อสารกันนะคะเพราะว่ามันจะมีแบบต้องบอกก่อนค่ะว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอะที่ค่อนข้างจะ อาจจะ ใช้คำพูดไม่น่าฟัง นะคะ การพูดที่ทำร้ายจิตใจกันนะคะ พูดตรงเกินไป จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหน่อยได้ นะคะเพราะว่า ต้องบอกอย่างนี้นะ ฝ่ายหนึ่งก็เป็นคนตรงเสียจนบางทีตรงเกินนะคะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคือแบบว่าเก็บเงียบเก็บงำแต่ในใจคิดคือนอยนะคะเสียใจแล้วเลือกที่จะนิ่งแต่ว่าใจมันไม่นิ่งไงเพื่อนๆใจมันทุกข์เนี้ยนะคะทีนี้ก็ต้องมีการคุยกันแหละเนาะถ้าเกิดเรายังรักกันบางทีอยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานแล้วผ่านอะไรกันมาก็ต้องมากนะคะอ่ะก็ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันเพราะว่าจริงๆเราก็ต้องบอกว่าความรักก็ดูเหมือนจะยังอยู่นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่ได้แต่งงานมั่นหมาย นะคะแต่คบกัน แต่ด้วยสภาวะอะไรบางอย่างที่ทำให้ไปรู้ว่าเราอะถูกเป็นตัวเลือกทางเลือกคือคบหลายคนนะคะหรือ แบบ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในชีวิตไม่เขาก็เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เกิดความสั่นคลอนในความสัมพันธ์ เนาะอาจจะด้วยการไปเจอกันด้วยงานด้วยอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้นะคะถ้าเกิดว่าหน้าไพ่ของตัวตนเพื่อนๆอ่ะก็บอกว่าให้คิดพิจารณาให้ดีก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจ อะไรที่มันบั่นทอนและทำให้เกิดผลเสีย ในภายภาคหน้า นะคะค่อยๆคุยกันก่อนไพ่บ่งบอกถึงเรื่องของการอย่าตัดสินด้วยอารมณ์อะค่ะเพื่อนๆแต่ให้ใช้เหตุใช้ผลอาจจะพิจารณาดูก่อนว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยมัน ควรจะไปอย่างไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถามว่าเดินหน้าต่อไปได้ไหม มันก็ยังเดินหน้าต่อไปได้อะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นไพ่6ไม้ แต่ว่า6ไม้เท้าเนี่ยก็ยังบ่งบอกถึงการแบบอยากออกไป เหมือนกับว่าไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนอะเหมือนบางทีถ้าเกิดเราหลบเลี่ยงปัญหา หรือเขาหลบเลี่ยงปัญหา บางทีแทนที่จะเคลียร์กันได้อะค่ะ มันอาจจะกลายเป็นว่าไม่ได้ปลดปล่อยพลังลบอะกลายเป็นว่าเอามา คือเรื่องนั้นไม่ได้จบลงอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้จบด้วยดีอะค่ะเพื่อนๆเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าตามหน้าไพ่ของตัวตนเพื่อนๆอะมันมีความคิดมากกังวลไหม มีความคิดมากกังวล เพราะว่ามันมีเรื่องตัวเลือกทางเรื่องนี้แหละเข้ามา แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด และชัดเจนกับตัวเองขอให้มีสตินะคะ ปัญญาจะเกิด เพราะว่าไพ่ของคิงถือดาบมันเป็นความ เขาเรียกว่าการตัดสินใจที่ เขาเรียกว่าเด็ดขาดอะเด็ดขาดชัดเจนนะคะ คือด้วยความที่เพื่อนๆอาจจะมองว่าเพื่อนๆไม่ได้ มีในชีวิตของเพื่อนๆไม่ได้มีมิติเดียวในการดำเนินชีวิตไม่ได้มีแค่เรื่องของความสัมพันธ์ แต่ยังมีเรื่องอื่นๆที่ยังต้องรับผิดชอบ ต้องดูแล นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังต้องก้าวไปต่อเนาะ แต่เดี๋ยวมาดูนะว่าปัญหาในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆน่ะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวขอขยายนะคะ เพราะว่าตัวตนน่ะก็บอกว่ามีแบบว่าไปคิดพิจารณาไต่ตองอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มีนอยบ้าง มีอะไรบ้างเนาะ ไพ่พระฤาษีขึ้นนะคะ The Hermit คือต้องคิดเยอะๆแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ โอ้ มี3ดาบเข้ามา The World ค่ะ Eight of Cups นะคะ1ถ้วย แล้วก็ The Magician ค่ะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาไพ่3ดาบขึ้นมาเลยนะคะ3ดาบเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องของ เป็นกรณีแบบนี้นะคะเพื่อนๆ 1คือเราถูกความไม่ชัดเจนเล่นงานนะคะ ด้วยความที่ว่าเราไม่รู้เลยว่าเรากลายเป็นตัวเลือกทางเลือก กรณีแรกคือเขามีคนของเขาอยู่แล้ว แต่ว่ามาคบเราโดยปิดบังซ่อนเร้น นะคะ ไม่ชัดเจนไม่จริงใจ มันทำให้เราเศร้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีคำพูดที่ ไม่ เขาเรียกว่า ทำร้ายจิตใจกันน่ะ เกิดขึ้นด้วยอะค่ะ พอเราจับได้หรือเรารู้อย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่า แบบไม่รับผิด ตัดจบ ความสัมพันธ์หรือหายจากเราไปเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะคะคือไม่เคลียร์ว่าอย่างนั้นเนาะ กับ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีอย่างนี้ เพื่อนๆต้องพิจารณาแล้วล่ะต้องกลับมาเป็น The World นะคะคือรักตัวเอง ดูแลใจตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็ จากเมื่อก่อนนะเราก็เคยอยู่ของเราได้อะอยู่คนเดียวดูแลตัวเองได้ด้วยบางทีอะหลายพลังงานของเพื่อนๆไม่ได้เรียกร้องความสัมพันธ์ด้วยนะแต่คนเนี้ยมันก็ไม่รู้ว่ายังไงอะค่ะอาจจะเป็นกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาประจวบ วาระเวลาทำให้เราจะต้องไปเจอวิบากแบบนี้บททดสอบแบบนี้ขึ้นแต่ไม่ว่าจะเจอบททดสอบแบบไรแบบใดนะคะถ้าเราอะยังเลือกที่จะ รักตัวเองดูแลตัวเองหาวิธีหาทางออกให้ตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองอีกครั้งหนึ่งใครที่เราไปอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเขาไม่เห็นคุณค่าเรา คือดูถูกจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยเราต้องกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะเป็นพลังชีวิตที่ดีให้กับตัวเองเป็นเหมือนน้ำที่เติมลงจิตใจของตัวเองอะค่ะเยียวยาตัวเองนะให้ความรักความเมตตากับตัวเองอะไรที่มันจะต้องเดินออกมาเพราะว่ามันไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์ก็ออกมานะเพื่อนๆนะอย่าไปจมอยู่กับความสัมพันธ์ที่ เจ็บปวดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าพลังงานของเพื่อนๆเป็นครอบครัวกันแล้วเพื่อนๆไม่ได้เป็นฝ่าย ถูกเป็นทางเลือกตัวเลือกแต่เขาน่ะดึงตัวเลือกทางเลือกมา ก็คือว่าคบซ้อน นะคะมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ยังมาพูดให้ร้ายพูดจาไม่ดีกับเราอีก อย่างนี้นะคะมันทำให้เราเกิดความเจ็บปวดอะเราเริ่มหาทางออกในชีวิตแล้วอะค่ะเพื่อนๆไพ่ของ The Hermit นะเศร้าจริงเศร้าแต่ก็หาทางออกไปด้วยเพื่อที่จะอะไรคะเพื่อที่จะเยียวยาตัวเองแล้วกลับมามีพลังรักให้กับตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะหนักแน่นกับตัวเองให้มากไพ่บอกว่าเพื่อนๆกล้าหาญนะ ที่จะกลับมาดูแลตัวเองแต่ถามว่าพลังของการเศร้าเสียใจอ่ะมันมีอยู่สูงไหมสูงเพราะว่าด้วยความที่ว่าที่ผ่านมา คือมันไม่คาดคิดอะค่ะ ว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆเป็นคนที่รักความยุติธรรมอะรักความถูกต้องอะพอเวลามาทำอะไรไม่ถูกต้องอะค่ะเพื่อนๆก็ ถึงแม้นะเพื่อนๆจะอยู่ใน บทบาทที่มาก่อนแหละ แล้วก็ เป็นที่รู้กับทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะว่าเป็นที่ยอมรับของครอบครัวเป็นที่ยอมรับของ คนที่อยู่เป็นบริวารอย่างเงี้ยว่าเราทั้งคู่คบกันนะอย่างเงี้ยแต่พอเขาไปดึงคนอื่นมา ทำให้เรารู้สึกเลยว่าต่อให้เราเป็นฝ่ายถูกอะเราก็ไม่อยากจะอยู่ในจังหวะนี้นะคะ มันเหมือนกับว่ามันเจ็บปวดอะ มันจึงไม่อยากอยู่แล้วเนาะ อยากกลับไปเริ่มต้นคือเราก็มองว่าเราก็มีความสามารถอะเราก็เป็นคนที่แบบว่า มี คือ ตัวตนเราก็มีความสง่างามในตัวเองนะทำไมเราจะต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะแนวทางทางออก ที่ไพ่แนะนำค่ะเพื่อจะนำมาสู่ความสุขหรือปัญหาที่มันจะคลี่คลายขึ้นนะคะมาดูนะคะว่าไพ่แนะนำอย่างไร The Star ค่ะ5ไม้เท้า9เหรียญค่ะ The Empress นะคะแล้วก็ไพ่เดส ขึ้นมาเนาะ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะสำหรับอย่างนี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่รุนแรง นะมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเกิดว่าตามที่แหม่มอ่านไพ่นะคะถ้าเราถูกเป็นตัวเลือกทางเลือก และเขามีคนของเขาอยู่แล้วเรียกว่ามีครอบครัว นะคะหรือว่า มีความชัดเจนกับคนคนหนึ่งอยู่แล้ว แต่ไม่ให้เกียรติเรา นะคะทำร้ายจิตใจเรา และไม่มีความรับผิดชอบใดๆแม้กระทั่งคำพูดที่ดี ที่ควรจะมีให้กับเราอย่างคำว่าขอโทษ นะคะก็ไม่มี ตรงนี้ไพ่บอกว่าจบ นะคะตัดจบในความสัมพันธ์เพื่อที่เราจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะอะไรคะเพื่อนๆเป็นคนที่มีสง่าราศีในตัวเองอะนะคะมีความงดงามในตัวเองอะเป็นพลังทั้ง9เหรียญและ The Empress อะค่ะ ก็คือ แล้วก็เป็น The Star ด้วยนะคะคืออ่ะทั้งสวยทั้งหล่อ ทั้งดูแลตัวเองได้ที่ผ่านมาคือมีความมั่นคงให้กับตัวเองอะ เขาก็ชอบเราที่เราสวย สวยแล้วก็งดงามดูแลตัวเองได้นี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าเขาไม่ให้เกียรติเราอะเราจะอยู่ทำไม เนาะไพ่ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นอะแล้วมันยังมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะคือไม่โทษตัวเองเลยอะนะคะเอาความผิดโยนให้กับคนอื่นหมดเลยป้ายความผิดให้คนอื่นหมดเลยอย่างนี้เราจะอยู่ต่อไปทำไมคะกับคนที่ไม่สง่าผ่าเผยในการที่จะรับผิดชอบในการกระทำที่ผิดพลาดของตัวเองหรือว่าผิดพลั้งไปอะ แต่ทั้งที่ใจเขาอะเขารู้นะว่าเขาผิด เพราะว่าเขารู้ตั้งแต่เขาเดินมาแล้วอะค่ะเพื่อนๆ แต่เขาไม่กล้าพอที่จะยอมรับเขาอ่อนแอเกินไป นะคะที่จะคู่ควรอยู่ในความสัมพันธ์ของเรา เนาะอย่างนี้ก็ถือว่าไม่คู่ควร ตัดจบได้ก็ควรตัดจบแล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องอื่น นะคะ โฟกัสไปที่เรื่องของพลังตัวเอง กลับมาเป็น9เหรียญนะคะ รักตัวเองให้มากๆ ดูแลตัวเอง จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆหลุดออกมาจากวงโคจรนั้นน่ะ เพื่อนๆก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองนะ ถามว่ามีการเงินอะไรดีไหมก็ดี สามารถจะ support ตัวเองได้ด้วยซ้ำ และเพื่อนๆเป็นคนที่มีจิตใจที่มีความเมตตา คนที่มีความเมตตาค่ะ ไม่คู่ควรจะอยู่กับคนที่ถนัดในการทำร้ายคนอื่น นะคะ ถนัดในการไม่รักษาน้ำใจคนอื่น เรามีความเมตตา แต่เขา มีความเห็นแก่ตัว มันไม่คู่ควรกันตั้งแต่ต้นแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะฉะนั้นต้องปลดปล่อยเขาไปนะคะ ให้เขาไปอยู่ในเส้นทางของเขา เราควรคู่ที่จะมาอยู่ในเส้นทางของเรา มีอะไรตอนนี้ให้ทำนะคะ อีกด้านหนึ่งในชีวิตของเรายังมี ถึงแม้ไพ่จะออกมาเป็นไพ่เดท แต่การตัดจบเนี้ยเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตที่ดี ไม่ต้องอยู่ในวังวนของการวิวาทบาดหมาง อยู่ในตัวเลือกของใคร ให้เราได้มีอิสระมีความสง่างามในตัวเอง อย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอคะ เนาะ เรากลับมาอยู่กับตัวเอง มีพลังรักให้กับตัวเอง และเราค่อยมอง คือพอเวลาเรามีพลังที่ดีให้กับตัวเองวันหนึ่งอะค่ะ บุญกุศลคุณงามความดีที่เราได้สร้างได้ทำ ประกอบกับ การดึงพลังงานดีๆ การรักตัวเองอะ จะดึงดูดคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคนที่คู่ควรและมีศีลเสมอกันน่ะ เข้ามาอยู่กับตัวเราเองค่ะ ถ้าเกิดณเวลานี้ยังไม่มี เราก็ควรจะอยู่กับตัวเองให้สง่างามดีกว่า นะคะ ดีกว่าอยู่ที่เป็นทุกข์ คือ เราจะบอกว่าวันหนึ่งให้กำลังใจ เขาจะเลิกลากันไหมหรืออะไรไหม แล้วกลับมาคบเรา คือต้องรอให้เขาเลิกกันแล้วเราถึงจะคบ มันก็ คนคนนี้ก็ไม่คู่ควรกับเราอะค่ะเพื่อนๆ นะ คนที่คู่ควรกับเราคือคนที่สง่างามพอ ในการที่จะเลือกคบเราแบบคนเดียว นะคะ ชัดเจนกับเราคนเดียว ส่วนจะไปได้หรือไม่ไปได้ แต่เขาก็ชัดเจนกับเราอะ อันนี้งดงามกว่านะคะ กับถ้าอีกกรณีหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว แต่งงานมั่นหมายกันแล้วมีบุตรมีลูก หรือคบกันเป็นแฟนอย่างชัดเจนเปิดเผย นะคะ แต่ว่าเขาไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ มีเล็กมีน้อยมีนู่นมีนี่นะคะ คือหว่านเสน่ห์ไปทั่ว อย่างนี้ ก็ต้องบอกนะว่า ถ้าเกิดว่า พลังงานของเราและเขายังมีความรักความปรารถนาดีต่อกันและมันเป็นความผิดพลาดผิดพลั้งไปเขามาเกิดการขอโทษ นะคะมาขอโทษและมาขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ รู้ว่าผิดว่าพลาดไปแล้ว นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะลืมความเจ็บปวดนั้นได้ไหมให้อภัยได้ไหมคือ จบความเจ็บปวดนั้นเพื่อให้อภัย แล้วดำเนินชีวิตไปต่อด้วยกันได้ อย่างนี้ไหมคะ คือเพราะว่าเพื่อนๆก็ยังเป็น The Empress ในใจของเขาอยู่ คือเป็นคนที่เป็นที่หนึ่งนะคะในใจของเขาแต่เขาต้องรับผิดชอบตรงนี้ไม่ใช่เราเป็นที่หนึ่งแล้วก็ที่สองที่สามมีตามมาอันนี้ไม่ยุติธรรม ไม่ถูกต้องและไม่ถูกใจด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ ถ้าเขาเคลียร์ของเขาจนจบ เรื่องที่ไปดึงอะไรใครมาก็แล้วแต่ทำความไม่ชัดเจนถ้าเขาจบได้ แล้วเพื่อนๆยังรักเขาอยู่ยังให้โอกาสกันได้อยู่เพราะว่าไพ่เจ็ดถ้วยยังเป็นเรื่องของการให้โอกาสด้วยอะค่ะเพื่อนๆแล้วก็มันมีเรื่องของการให้โอกาสกันนะไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยคือการ return การให้โอกาสกันอันเนี้ยถ้าเพื่อนๆแบบว่ายังรักกันยังโอเคกันอย่างเงี้ยเพราะว่าในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆก็ต้องบอกนะว่าไม่มีใครที่จะรู้เท่ากับเพื่อนๆแล้วอะนะเพื่อนๆจะเป็นคนที่รู้ว่าเขาเป็นอย่างไรที่ผ่านมาเป็นอย่างไรอันนี้เป็นความผิดที่ให้อภัยกันได้ไหมที่ผ่านมาเขาก็งดงามนะคะเคยดีกับต่อกันมาตลอด support เป็น10ถ้วยให้กันมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นพลังงานที่เคยปรารถนาดีต่อกันโอบอ้อมอารีกันเป็นผู้นำที่ดีต่อกันอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยมีอะไรบกพร่องเลยแต่ครั้งเนี้ยก็ไม่รู้นะด้วยเรื่องกรรมด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยเป็นบททดสอบหนึ่งที่เข้ามาค่ะให้อภัยกันได้ไหม ถ้าให้อภัยได้ให้อภัยนะคะเพื่อที่เราจะได้ก้าวไปต่อ เนาะจะได้ก้าวไปต่อในชีวิตเพราะว่าบางทีบางพลังงานก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆนะมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่แต่เขาอะ มีเพื่อนๆเป็น The Empress อะ เขารู้นะว่าเพื่อนๆเด็ดขาดอะตัดจบนี่จบได้เลยนะ แต่ว่าเขาอะ คือไม่มีใครเป็นเหมือน คือควรจะเป็นโลกใบเดียวอะค่ะของเขาอะเนี่ยเป็นโลกใบเดียวของเขาอะเขาควรที่จะ ทนุถนอมโลกใบนี้ของเขาไว้ไม่ควรจะดึงโลกไม่ควรจะก่อ กรรมตัวเองมีโรคใบที่2ที่3เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความทุกข์นะแล้วก็ที่ผ่านมาบางทีเขาก็ เวลาที่ไปดึงใครมาแล้วมันไม่ลงรอยกันนะคะก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งไม่ใช่แค่ทะเลาะเบาะแว้งกับ บุคคลนั้นนะบุคคลที่3นะคะแต่เป็นการทะเลาะกับคนรอบข้างวุ่นวายไปหมดเลยอย่างนี้นะเขาก็ได้เรียนรู้ตรงนั้นเขาจึงได้อยากจะตัดจบจากความสัมพันธ์นั้นนะแต่ด้วยความที่เพื่อนๆนะคะยังคงอยู่ในจิตในใจของเขาเนาะเขาก็เลยว่า คือจริงๆแล้วมันอาจจะด้วยความที่ว่าร่วม ชีวิตกันมาเนิ่นนาน มันมีอะไรหลายอย่างค่ะเพื่อนๆที่ ทำให้ต้องหวนไปคิดถึงอะนะคนเราไม่ได้คบกันแล้วอยู่แค่ปัจจุบันอะยิ่งเป็นครอบครัวกันแล้วอะค่ะมันมีอดีตที่ เป็นเหมือนกับ ช่วงชีวิต นะคะที่ผ่านมา มันเป็นอดีตที่ต้องมีความจดจำร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะบอกว่าตัดจบเลยจบได้เลยอ่ะมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะถ้าเกิดว่าเขารักเราเขาก็ต้องพิสูจน์ ให้เห็นให้ประจักษ์แจ้ง นะคะว่าเขาได้ทำความเด็ดขาด ชัดเจนแล้วอย่างเงี้ยดึง เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับเราแต่ในขณะเดียวกันนะคะในขณะเดียวกันเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเรามีความสุข มีอะไรทำเราก็ทำของเราค่ะเพื่อนๆอย่าไปจมจ่อมอยู่กับความทุกข์อย่าไปนอยกับ สิ่งนั้นมากเกินไปจนทำลายบทบาทหน้าที่อื่นที่เราต้องมีต้องทำโดยเฉพาะบทบาทที่เราควรจะต้องหันกลับมารักตัวเองนะคะดูแลตัวเองให้ดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราควรที่จะทะนงในศักดิ์ศรีของเรา นะคะในความเป็นตัวเราเราจะต้องแล้วอันนี้คือมันเป็นบททดสอบที่สำคัญเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเขาเคยไม่ซื่อสัตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ต่อเราอ่ะมันทำให้เราต้องเรียนรู้อย่างหนึ่งว่าเราต้องกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองและต้องดูแลตัวเองให้ได้ต้องมีความมั่นคงในจิตใจของตัวเอง นะคะการเงินการทองถ้าเรามีเราต้องรู้จักเก็บ ต้องรู้จักใช้ นะคะต้องรู้จัก ออมเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอนาคตข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ทำความสุขให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา เนาะคืออันนี้มันเป็นบทเรียนนั่นแหละแต่ว่าบทเรียนนี้จะต้องได้อะไรกลับคืนมาจากบทเรียนแห่งความทุกข์นี้นะคะคือเราจะต้องได้พลังแห่งการรักตัวเองและโอกาสในการที่จะทำอย่างไรให้เราเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นมากขึ้น นะคะให้เรามีความสง่างามในตัวเองให้ได้ ยืนด้วย ขาของตัวเองให้ได้ นะคะไม่พึ่งพาใครเยอะเกินไป นะคะอยู่กับตัวเองให้ได้ไม่ว่าวันที่เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วให้อภัยกันแล้วอยู่ด้วยกันนะคะหรือว่าจะเดินจากออกไปแล้วจบเราก็ต้องยืนด้วยขาด้วยแขนด้วยพลังกายพลังใจของตัวเองให้ได้ นะคะนี่คือสิ่งที่เราคู่ควรที่จะได้ ในตัวของเราเนาะพัฒนาตัวเองมีอะไรนะคะพัฒนาตัวเองไปเนาะ คือ ก้าวไปสู่ความเติบโตและความสำเร็จให้ได้มีความหนักแน่นในตัวเองความสง่างามการคือต่อให้เรานะคะจะอยู่ลำพังตัวเองหรือว่าอยู่เป็นคู่อะ เราต้องมีบทบาทของการเป็นหนึ่งคือผู้นำ สองคือผู้ที่ ไม่ เขาเรียกว่าไม่พึ่งพาใครจนเกินไปหรือถ้าต้องพึ่งพาก็ยังอยู่ในบทบาทหน้าที่ที่ว่าถ้าเธอไม่ให้พึ่งพาก็ไม่เป็นไรนะ เราก็พึ่งพาตัวของเราได้ คือนี่แหละต้องเป็นคนที่แกร่งที่เก่งอะค่ะ เนาะ พิสูจน์ตัวเองว่าเราเป็นคนที่มีพลัง นอกจากจะดูแลตัวเองได้แล้วอะ การ support เขาอะมันเป็นเรื่องดีนะคะแต่ว่าการ support เนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าเหมือนเดิมอย่างเดิม แต่มันจะเป็นการ support ที่รู้กำลังของตัวเองอะค่ะ ว่าต้องไม่ทำร้ายจิตใจตัวเรา อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นช่องโหว่ ถ้าเกิดว่ากลับมาดีกันนะคะในกรณีที่กลับมาคบหากันดีกัน อะไรที่เป็นช่องโหว่ดังนั้นต้องไปอุดรอยรั่ว นะคะต้องสร้าง สิ่งที่เป็นเหมือนกาวใจขึ้นมาอย่างเช่นว่าการห่างเหินกันมัวแต่ไปโฟกัสเรื่องของการงานจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะจนมีช่องว่างตรงนี้หรือว่าการพูดจาไม่ถนอมน้ำใจกันอันเนี้ยต้องรู้จักอุดช่องโหว่ต้องรู้จักคุยกันว่าอะไรเป็นช่องที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แตกร้าวหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยนี้เกิดขึ้น นะคะอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นหรือบางทีเราอาจจะมีการปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไปอย่างนี้ค่ะจนแบบว่านะอะไรมันหวือหวาฟู่ฟ้าเข้ามาในชีวิตก็ไปหลงระเริงกับตรงนั้นอย่างนี้ เราอาจจะต้องกลับมาดูแลตัวเอง นะคะให้กับตัวเองบ้างเพื่อนๆจากที่เมื่อก่อนเนาะมีอะไรก็ซื้อให้เขานะ มอบให้เขาไปหมดเงินทองหรืออะไรเงี้ยไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ต้องให้กับตัวเองบ้างกลับมาดูแลตัวเองเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าอะไรคนเราอยู่ด้วยกันมันควรจะยอมรับกันได้สิเราโสมก็เพราะเราให้เธอนะบางทีอะค่ะเพื่อนๆเราก็ต้องยอมรับในความจริงข้อหนึ่งนะว่า คนเราเนาะอยู่ด้วยกันเห็นแล้วมันชื่นตาชื่นใจอะไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะคะเห็นแล้วชื่นตาชื่นใจอะ เราก็จะมีความสุขเขาก็จะมีความสุขอีกอย่างหนึ่ง เวลาที่เราส่องกระจกแล้วเห็น ตัวเราสวยอ่ะหรือตัวเราหล่อเราก็รู้สึกดีนะเพื่อนๆอันนี้เราก็ต้องยอมรับแต่ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งนี้คือจิตใจถ้าจิตใจเราดีเห็นไหมคะเราก็จะเป็น The Empress เป็น9เหรียญเป็น The World ที่เขาอะไรคะอยากจะกลับมา เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่มันแพ้จิตใจ คนที่เป็นคนที่จิตใจดีอ่ะนะคะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วงดงามในความสัมพันธ์อ่ะไม่มีใครไม่เสียดายหรอกค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ยังต้องทำจิตใจของเราให้ดีนะคะทำให้เป็นความสดใสความเบิกบานเป็นเหมือนแสงสว่างเป็นเหมือนดวงดาวที่อยู่ในความมืด นะคะคืออยู่ตรงไหนก็สว่างนะคะคือ ไม่ว่าเขาจะเดินไปตรงไหนแหงนหน้ามองไปบนท้องฟ้าก็ยังเห็นแสงสว่างนั้นอยู่นี่แหละคือทำให้เขาตัดใจจากเราไม่ได้ นะคะคุณงามความดีที่เพื่อนๆมีนั่นแหละเนาะก็เป็นว่าขอให้ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะจะตัดสินใจแบบใด ก็ขอให้เป็นการตัดสินใจที่งดงามนะคะเป็นการตัดสินใจที่นำมาซึ่งความสุขกับตัวเองนะคะเป็นพลังชีวิตที่ดีให้กับตัวเองเป็นความถูกต้องนะแล้วก็ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ใดก็ตามก็ขอให้มีความสุข ในทุกๆความสัมพันธ์เลยนะคะและอย่าลืมกอดตัวเองนะเพื่อนๆนะเราต้องรักตัวเรานะคะโอเคค่ะก็วันนี้อ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆมาจนจบคลิปแล้วฝากเพื่อนๆนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักมาเป็นพลังใจให้ต่อกันและกันและถือเป็นการดึงดูดพลังงานดีๆนะคะเพื่อนๆเข้าไปปรับใช้กับตัวเองนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ